ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เพราะว่าเมื่อเมื่อวานพี่อดมบอกว่า อาเซอร์เพื่อนนั้นเน็กก็ไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไรเขาเน็กเน็กเข้าใจแต่ so cute เน็กก็นึกว่าแต่เน็กอะเขาออกสำเนียงว่าอาเซอร์อาเซอร์เน็กก็เลยแบบอาเซอร์อะไร so cute อ๋ออาเธอร์อาเธอร์ so cute นะครับผมน่ารักมากๆเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปจริงๆอะผมมีนักวิโอลาคนหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆดูมากแต่เขายังไม่ได้ on วันนี้อะเนาะแต่เดี๋ยวไว้เราเราเจอกันอีกทีหนึ่งวันนี้เอาเป็นว่าขอบคุณเพื่อนๆมากมากมายเลยกันเดี๋ยวเราไปเราไปทำธุระกันต่อ ดีใจมากๆนะที่ได้เจอเพื่อนๆนะวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขวันนี้เป็นวันที่ดีมีสิ่งที่ดี ผมดีใจมากจริงๆผมก็อยากเข้ามาคุยกับกับยายายาหม่องยาดมกับขุนเดชนั่นแหละเพราะว่ายาดมน่ารักมากๆแล้วก็ขุนเดชก็น่ารักมากๆเลย ก็เพื่อนๆไปเป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะคือใครอย่าว่าอะไรผมนะ จริงๆอะผมทำทุกอย่างมันก็เป็นอะไรที่แบบทำให้ทุกคนน่ารัก ทุกคนเป็นมิตรภาพไม่ว่าจะเป็นทางจีนหรืออะไรอะที่ว่าแบบผมไปก็แบบผมทุกเช้าเนี่ยผมจะเข้าเช็คทุกคนจริงๆนะครับเข้าทุกห้องจริงๆด้วยแต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะแคบแค่แค่บางห้องแล้วก็ไปด่าผมแต่จริงๆเนี่ยถ้าใครสังเกตจริงๆอะช่วยกันไปพิมพ์ได้ว่าผมไปทุกห้องทุกเชื้อชาติจริงๆนะครับเป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยเฮ้ยศึกศึกนี้ใหญ่ออกไปก่อนดิเฮ้ยทักทายพี่ก้องสวัสดีพี่ก้องก่อน
มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
เออเฮ้ย
ครับ
ครับ
คุยคุย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับหลานผมดีๆเออ
ขอโทษครับอาเธอร์
ขอโทษครับ
สวัสดี
ขอโทษครับ
อาเธอร์ครับ
หยอกหยอกหยอกพี่เตอร์พี่ก้องเดี๋ยวไว้มาเจอกันอ่ะพี่เตอร์ไปก่อนนะแน็กมีศึกใหญ่ต้องคุย
ครับ ได้แต่เดี๋ยวถ้าใส่ผ้าก่อน
เออเออเออไปไปไป
อาเธอร์ไปไหน
เฮ้ย เฮ้ยเด็กไม่อยู่แล้วมีเรื่องได้เอาดิอ่า
มึงระวังโดนแบนนะ
กล้อง
มึงระวังโดนแบน
ครับ ว่าไงเพื่อนรู้จักนอนให้เป็นเวลาบ้างนั่งหายใจทิ้งหล่อๆอยู่เฉย
ทำอะไรอยู่กล้อง หาทำอะไรอยู่
ๆนั่งหายใจทิ้งหล่อๆอยู่เฉย
เออมันก็จริงเว้ยได้ยินดิ
ๆได้ยิน อ่า
คิดถึงป่ะ
คิดถึงมากก็พักผ่อนบ้างนะมึงตอนเนี้ย
เออ
หล่อแบบโทรม
เออเนี่ยรู้หน้าตาคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
มึงไม่ล่างทองเลย
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวพออืมแฟนเขามาไทยปุ๊บอะเดี๋ยวก็คงจะได้แบบว่าหลับเร็วขึ้นนอนพัก
ๆแม็กจะ
ใช่หน้าเหรอ
เร็วขึ้นอ่ะเนาะพอเวลามันตรงกันอ่ะนะกล้อง
ใช่หน้าเหรอ
แฟนที่ไหน
แฟนไหน
อะไรนะ
แฟนที่ไหนแฟนที่ไหน
แฟนไหน
ใช้หน้าเลยค่ะ <laughs> โคเรียเด้ไม่อยู่คนเดียวอ่ะ
ใครอ่ะ
เออใครอ่ะชื่ออะไร
กามิน
อืม
แฟนเหรอ
รอเขามาไทยก่อนรอมาไทยให้ได้ใช้เวลาก่อน
เออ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 
ขอพูดคำหยาบหน่อยให้กล้องกูถามหน่อย
อ่ะแม็กกูถามหน่อย
คุณรู้จักคุณคุณเจอกับเบลอ่ะสี่ชั่วโมงคุณแต่งงานเลยปะล่ะ ผมถามหน่อยดิใครมาเร่งผมอ่ะฮะบอกให้ผมแต่งงานแต่งงานผมถามหน่อยผมเพิ่งเจอกันสามชั่วโมงอ่ะ ผมแต่งงานได้เลยเหรอ
มันยังดิวไม่ได้เลยสี่ชั่วโมงดิวไม่ได้
คุณเจอกัน คุณเจอกันกี่ชั่วโมงแต่งงานสองเหรอ
ไม่ไม่ไม่สี่เดือน
เออ ผมแม่งเพิ่งเจอสามชั่วโมงคนบอกให้บังคับกูไปแต่งงานด่าผมไม่รู้ผู้ชายแม่งเอ้ย
เออ
แต่ว่าไม่เป็นไรเรารอตัวผมไม่ก็คือผมก็โตแล้วใช่ไหมพี่ก้อง
กับผมเข้าใจว่าหลายๆแฟนเพลงหลายๆท่านมีความต้องการสูงนะครับก็ให้คุณแน็กชาลี
เออ
Okay, ladies and gentlemen,
<laughs> สู้ๆนะครับ
เออ หรือให้หรือผมอาจจะเป็นทำลายสถิติก็ได้เจอกันเจอกันสี่ชั่วโมงแต่งงานเลย คือเอาเป็นว่า
เออ
ผมมาอยู่ในหลักความจริงผมมาโตทั้งตัวโตทั้งหำ
อ่า
เออ
แต่แต่ถ้างานแต่งมึงกูขอกินฟรีได้ไหมกูไม่ใส่ซองได้ไหม
ขอห่อด้วย
ได้ก้อง มาผมไม่รู้ผมจะแต่งวันไหนนะแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะถ้าสมมติมาแล้วมันมีอะไรที่พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นใช่ไหม
มึงจะเรียก
อ่า
ก็จะขอคุยอ่าคบเป็นแฟนแต่ว่าการขอคบเป็นแฟนสำหรับผมอ่ะมันต้องเจอกันก่อนต้องเจอกันต่อหน้านึกออกไหม
อ่า
อืมอืม
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่าเออผมไม่ได้โตแต่ตัวกล้องผมก็หำโตด้วยนึกออกป่ะเดี๋ยวบิน
เออ
มึงก็โดนแบน เดี๋ยวก็ไม่อยู่
แน็กกูขอเถอะกูเพิ่งเข้ามาในวงการสี่วันให้กูอยู่ถึงอาทิตย์แต่อย่าพากูบิน
ฮะ ไม่ไม่คุณบินน่ะผมไม่สนอยู่แล้วผมก็ไม่สนตัวผมบินด้วยแล้วก็บินคู่ไงกล้อง
บินกูโอเค
อ้าว
อ่ะโอเคหำหำหำโอเค
เฮ้ยอย่าอย่าพูดดิ <laughs> อย่าพูดเดี๋ยวบิน
บินบินบินพ่อ
กลับไทยวันไหน
กลับไทยวันที่สิบเอ็ดมารอที่สนามบินด้วยถึงวันที่สิบสองเวลาประมาณบ่ายสอง
โอ้โหจ้างให้ก็ไม่ไปหรอกกล้องห้วยไร่อ่ะ
แล้วกามินจะไปไหมล่ะ
ไปดิโอ้โห
แน็กต้นเดือนเมษาว่างปะ
ถ้าคุณไม่ไปผมจะเรียก
โอ้สำหรับ สำหรับพี่สองคนอ่ะมีเหรอที่ผมจะไม่ว่างอ่ะ
อืมใช่ไม่ว่างจริงๆ <laughs> จริงตอนไหนมีความรักคือตะหายไปเลย
ไม่บางว่า
กูนึกว่าตายไปจากโลกแล้ว
กูอยากกินปิ้งย่างเนี่ยปิ้งย่างกูสองชาติละ
ไปดิ เออ
ยิ่ง
เลี้ยงผมด้วย
ยิ่งตอนไหนมึงมีความยิ่งตอนไหนมึงมีความรักแล้วกูนึกว่าไอ้คนชื่อแน็กชาลีเนี่ยมันตายไปจากโลกนี้ไปแล้ว
ตายมาแล้วอืมเป็นอย่างเงี้ยแหละเป็นเรื่องปกติแต่อย่างน้อยผมก็ยังรักพี่อยู่ห่างๆนึกออกป่ะ
แน็ก เออ อืมอยู่ห่างๆอย่างโคตรห่าง
ถึง เออถึงถึงพี่ก้องอ่ะผมพูดจากใจอ่ะนะผมพูดจากใจเลยที่หลายคนไม่รู้ถึงพี่ก้องเนี่ยจะเลวโดยสันดานแท้ๆจะเป็นคนชั่ว
เออ
Groups one, two, and three to come forward for boarding here at
มึงก็พูดตรงเกิน
เอ
gate D eleven.
อ
So groups one, two,
ถึง นิสัยจะแย่แค่ไหนอ่ะผมก็ยังรักพี่
เออ
one of these groups
ทุกคนรู้ไหมไอ้แน็กมันเคยถามว่าพี่
seat numbers is twenty or higher.
ก้อง พี่ก้องเคย นอกใจพี่เบลป่ะ
We ask that you continue straight down in the jetway and boarding
เอ อ ผมถามหมดอ่ะให้ครอบครัวให้ครอบครัวแตกร้านอ่ะผมถามหมดอ่ะ
seated in one of these groups,
เรามีน้องดีเรา
twenty and higher, please boarding
เออ
the rear steps. Thank you.
แน็กไปดูบอลไหม
เตะยังไม่เป็นเลยจะให้ไปดูอะไรอ่ะ
แน็กไปดูสาวจีนปะ
เออ
เออ โอ้โหดู
กล้องไปปะล่ะ
ดู พีเค
ไม่ได้ไป
พี เค
ไม่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอรอไปพร้อมกับกาเมนผมจะพาเขานั่งข้างแล้วก็ เฮ้ยไปใช้นี่เกอร์พร้อมกันเลย
อ่า
โหดปะล่ะ
จะรอดูภาพนั้นนะ
อ่า ผมจะบอกให้ใครว่าเบลใครว่าเบลเนี่ยโหดแล้วอ่ะกามินอ่ะโหดกว่าเยอะกล้อง
กูกูฉีกขาไม่เป็น
กูตายกูบอกแค่เนี้ย
มึงเขาฉีกขาเป็นไหม
เออ
เขาฉีกขาถึงข้างหูมึงเลยนะ
เออ โอ้โหเตะก้านคอผมตายอ่ะผมบอกแค่เนี้ย
มึงเกียมตัวค่ะ
เขาเต้นเก่งมากเนาะพี่ไปดูคลิปหนึ่งเขาเต้นเก่งมากเลยนะ
อ้าว เคยเห็นเวลาเขาดุว่าเปล่าผมนี่พิเศษกว่าคนอื่นเคยเห็นแล้ว
<laughs>
น่ากลัวกว่าเมียคนอีกกล้อง
มึงชักผ้าเป็น
เออ
มึงมึงชักผ้าเป็นไหม
กูเห็นจะตากรรมแล้วผมเคยเคยเห็นผมซักผ้าปะล่ะผมถามหน่อย
เออเนี่ยกูว่า
เดี๋ยวกูจะต้องซักผ้าแล้วเนี่ย
กำลังจะเห็นเนี่ย
ซักผ้าล้างจานถูพื้นแม่งเอ้ยแต่ผมไม่กลัวหรอกนึกออกป่ะ
กูอยาก กูโคตรอยากสู้มึงมากเลยนะแดกแต่แม่งกูอยู่ในสนาม
ไม่กลัวไม่กลัว
อ๋อ
บินกูโคตรอยากตะโกนสู้มึงเลยนะ
รอเองว่างก่อนกล้องเองว่างแล้วก็มาคุยกันใหม่
มึงอยู่ไหนเนี่ย
อืม
เออ
เอาอีกสักแมตช์ไหมแข่งกันอีกสักแมตช์ไหม
วันนี้อยู่ที่ประเทศอะไร ไม่แข่งแล้วไม่อยากคุยเดี๋ยวค่อยคุยใหม่
ครับ โอเคเพิกถอน
เออ เดี๋ยวเจอกันกล้อง เดี๋ยวขอไปอยู่กับ
เจอกัน
มึงจะไป
ฟาร์มา family ก่อน
จะบินไปจีนเหรอ
เออ
พี่ก้องคิดถึงพี่จริงๆนะอันนี้จากใจนะ
คิดถึงเหมือนกันนะรักเป็นห่วงมาก
เออ เหมือนกัน
เป็นห่วงสุขภาพกายสุขภาพจิตนะแน็ก
เหมือนกันพักผ่อนเยอะๆกูเนี่ยพักผ่อนเยอะๆอืม
ครับ มึง <laughs> กูด้วยโอเค
เออ ไก่เจอกันคิดถึงเว้ยอ่า
เอาไก่โอ้ไม่ได้ไก่อะไรกล้องกล้องไม่ใช่ไก่
เออผมเรียกไก่เนี่ยผมรักพี่ไก่สุดละเออเจอกัน
โอเคตามนั้น
ผมรักพี่อะ รัก เท่า เท่ากันกับไอ้จินอ่ะไอ้เด็กนรกอ่ะ
<laughs>
ใคร ผมให้ความเลวความอะไรอะเท่ากันเลยกล้องกับจินอ่ะ
เออเออเออ
เออดีใจด้วยกล้อง
อ่ะฮะดีใจอะไรมึงดีใจอะไรกับกูเนี่ยกูก็ดีใจกับมึง
เออ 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 กลับมาเจอกัน
โอเค โอเค
คิดถึง
สวัสดี
คิดถึงไว้เพื่อนเออ
อ่ะไก่ไก่เพื่อนมึงไก่เพื่อนมึง
<laughs> คิดถึงพี่ก้องเจอกัน
โอเคครับได้สวัสดี
เออ บาย
โอเคไป
เออ
ออกไงวะ
ออกไงอ่ะทำไมออกเข้ามาเออผมก็กดออกไม่เป็นเว้ย
กดออก
ผมเอออาร์พีเคกดออกไงวะ
เดี๋ยวกูเตะมึงออกเอง ไม่ใช่ไม่ใช่
กดออกดิ
เออเดี๋ยวหาวิธีด้วยจะได้รู้ กดออกไงวะ
พี่ก้องกดไม่เป็น
Board the aircraft from
แขกรับเชิญ
ชิบหายเนี่ยเราต้องคุยกันทั้งวันทั้งคืนเหรอเนี่ยไม่เอา
We wish you a pleasant flight.
กดออกไงวะ
ออกไงวะ
เชี่ย
Wir haben eine Information für Fluggäste auf
ขวามือล่างสุดปะ
เดี๋ยว
ขวามือไง
Lufthansa acht fünf neun nach Frankfurt
ไหนว่าไม่เห็นมีคำว่าว่าถีบต้องไม่ไล่เลย
ออก
ออกยังไงวะ
Nummer eins.
กดออกไงวะเนี่ย ใครบอกผมหน่อยเนี่ย
แต่ แต่เราก็ให้ธงใช่ไหม
Im Namen von
ให้ธง
ไม่ใช่อันนั้นมันสแปม
เหรอ
<laughs> จะสแปมผมเหรอเฮ้ย
สแปมสิด่ากูขนาดเนี้ย กดยังไงวะ
แน่บอกซ้ายล่างรู้แล้ว
ซ้ายล่าง
สายล่างผู้จัด
แปะชื่อ
อ๋อออกได้แล้วโอเค
ใครอย่าไปด่าพี่ก้องนะเพราะว่าเวลาที่พวกคุณไปด่าเนี่ยแล้วผมมาอ่านทุกคอมเมนต์และหลังจากที่ผมอ่านทุกคอมเมนต์ที่พวกคุณด่าพี่ก้องปุ๊บอะผมแม่งสมน้ำหน้ามันยิ่งกว่าเดิมอีก จำไว้ถ้าไปด่ามันเนี่ยผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วผมก็สมน้ำหน้ามันยิ่งกว่าเดิมเข้าใจเปล่าเออ <laughs> แม่งเอ้ยนั่งในรถจะเป็นลมเว้ยแป๊บหนึ่งเออ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะ เจอแต่สิ่งดีๆ เอางี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ไปอยู่กับครอบครัวครอบครัวก่อนคิดถึงทุกคนมีความสุขมากๆวันนี้ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งดีๆนะครับ ไม่แน่เดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวผมอาจจะมาลอง พี เค เล่นๆแบบแบบเล่นๆไปก่อนแล้วกันพอดีว่าตอนแรกกับผมอะ เตรียมการ พี เค แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าประเด็นพอเสียบโทรศัพท์ผมปุ๊บเนี่ยมันบอกว่า TikTok ผมเนี่ยถูกแบนในยังไม่ถึงครบหนึ่งเดือนมันไม่สามารถใช้ effect filter อะไรที่แบบผมจะเอามากวนๆได้อะเนาะ เรื่องนึงที่อยากฝากเพื่อนๆเลยผม อยากมีมิตรภาพที่ดีจริงๆนะครับผมผมกลัวการที่ว่าถ้าเราไปเล่นแบบว่าหรือใครคนที่ใกล้ตัวเราไปเล่นว่าแบบเราจะชอบประเทศนี้
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ